สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำไข่นกกระทาชีสกันค่ะ ชีสยืดๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมทุกอย่างเราก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราไปเตรียมบดมันเทศกันค่ะ มันเทศนะคะนำไปนึ่งให้สุกแล้วหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วนำมาบดให้ละเอียดค่ะ จะใช้ที่บดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้ส้อมบดก็ได้นะคะ เอาตามสะดวกเลยค่ะ บดขณะที่มันยังร้อนๆอยู่นะคะ จะบดง่ายนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานตามชอบนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ไข่แดงค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟูค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้มือนวดค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะได้ที่ค่ะ จากนั้นเราจะใส่กะทิลงไปนะคะ ก็จะทยอยใส่นะคะ จะไม่ใส่พรวดเดียวนะคะ อันนี้ก็สังเกตดูนะคะว่ามันเทศนะคะ บางหัวนะคะ อาจจะมีน้ำมากน้ำน้อยนะคะ เราก็จะทยอยใส่กะทิลงไปทีละนิดหน่อยก่อนนะคะ ถ้าข้นไปนะคะ ก็สามารถเพิ่มกะทิได้นะคะ แต่ถ้าเหลวไปนะคะ ก็เพิ่มแป้งได้นิดหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะแป้งที่เรานวดไว้ใช้ได้แล้วค่ะเราจะพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เรามาดูส่วนของชีสกันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะอันนี้ซื้อแบบขูดมานะคะ ราคาอยู่ที่เก้าสิบกว่าบาทนิดๆนะคะ แบบนี้นะคะจะถูกกว่าเป็นก้อนนะคะแล้วก็จะมาทำเป็นก้อนกลมๆนะคะ ก้อนใหญ่ก้อนเล็กตามชอบเลยนะคะใครชอบทานชีสเยอะๆนะคะก็สามารถทำชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะตามชอบเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็เรียงใส่จานไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะแป้งที่เราพักไว้ใช้ได้แล้วค่ะ นำแป้งนะคะมาคลึงเป็นก้อนกลมๆค่ะก้อนใหญ่ก้อนเล็กตามชอบเลยนะคะ แล้วก็แผ่แป้งออกค่ะ วางไส้ลงไปค่ะ หุ้มแป้งให้มิดนะคะแล้วก็คลึงเบาๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำชิ้นต่อไปค่ะ แล้วก็เรียงใส่ถาดค่ะ โรยแป้งนวลลงไปนะคะจะได้ไม่ติดถาดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะพอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะแล้วก็หรี่ไฟเหลือไฟกลางค่ะ นำใบเตยลงไปทอดนะคะขนมเราจะได้มีกลิ่นหอมค่ะทอดจนกว่าใบเตยจะส่งกลิ่นหอมนะคะแล้วตักขึ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำขนมลงไปทอดค่ะ รอให้แป้งเซตตัวก่อนนะคะ พอแป้งเริ่มเซตตัวนะคะแล้วก็ ช้อนขึ้นนะคะแล้วก็ คลึงแป้งเบาๆนะคะอย่าคลึงแรงนะคะเดี๋ยวไส้จะแตกค่ะ เวลาเราใส่น้ำมันนะคะใส่ให้เยอะๆหน่อยนะคะให้ท่วมขนมเราเลยนะคะ เราก็คลึงแบบนี้นะคะคลึงต่อไปเรื่อยๆค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าขนมเราจะสุกเหลืองค่ะ ตอนนี้นะคะขนมเราก็สุกใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็ตักขึ้นไว้พักไว้สะเด็ดน้ำมันนะคะทอดต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มารอจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานตอนร้อนๆนะคะชีสจะยืดๆนะคะอร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ